ก็นี่อีกงานอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับงานโรงพยาบาล งานตัวนี้จะมีลูกเล่นที่เราดีไซน์ออกมาลูกเล่นคอตัวนี้จะเป็นสเลด ข้างบนเนี่ยจะเป็นลามิเนตปิดนะครับ งานตัวนี้ ปกติถ้าไม่ใช่ลามิเนตติดเนี่ย เราจะใช้เป็นลามิเนตมีลามีนแผ่นเดียวครอบเลย แต่งานนี่หนักมาก ยกไม่ได้เลย เราต้อง adapt ให้มันเบาขึ้น ไม่ให้มันหนัก เพื่อช่างอ่ะจะได้ยกเข้าพื้นที่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน งานตัวนี้ผสมผสานนะครับ เป็นงานไม้อัดโค้งแล้วก็งาน HMR แล้วมาติดทับด้วยลามิเนตอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ หน้าตาของเขานี่จะสวยงามขนาดไหนก็มาดูอลังการมากตัวนี้เคาน์เตอร์ตัวนี้ท่านลองดูว่าท่านยกขึ้นไหวหรือเปล่าตัวนี้ ยกไม่ไหวครับมันหนักมากแค่งานแค่นี้ทำงานเนี่ยเหมือนต้องไป research พื้นที่แล้วก็ความต้องการของลูกค้าว่าเขาจะใช้งานแบบไหนนะครับ
ปรึกษาเรื่องไม้และวัสดุทำเฟอร์นิเจอร์ ให้บริการออกแบบพร้อมตกแต่งภายในและรับผลิตเฟอร์นิเจอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง TUMSTORY กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ